เอ๋ยอุ้ยสุดยอดผักขมฉัน scatter scatter จะเข้ามาทุกคน อีกตัวนึง อีกหนึ่งตัว อุ้ยเกือบไปแล้วนะจ๊ะ ไปจ้ะเช็คเดนไปเลยนะจ๊ะรอบนี้นะจ๊ะได้กันอยู่ที่ หูอยู่ที่สามหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบสุดยอดมากเลยแม่ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีค่ะทุกๆคน กลับมาพบกับช่อง PG แตกยับนะคะ วันนี้เราก็กลับมาเล่นเกมวิถีแห่งกิเลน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 กันจ้า เรามาดูหน้าตาของ character เกมนี้นะจ๊ะ ว่าหน้าตาของ scatter Y นะจ๊ะ แล้วก็ character ต่างๆ ตัวถูกตัวแพง หน้าตาเป็นยังไง อ่า เกมนี้เล่นบ่อยมากนะจ๊ะทุกๆคน เกมนี้ก็ปังอยู่นะ การเข้าของ Y นะจ๊ะ ตัวนี้ Y เข้าเยอะก็ปังอยู่นะ scatter ก็มาทั้งหมดสี่ตัวหมุนฟรีไปเลยนะจ๊ะ ไปจ้า ก็วันนี้อืมทุนของเราก็ไม่ได้เยอะนะ อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบ วันนี้เราจะเล่นอยู่กันที่ สิบไปเลยแล้วกันนะจ๊ะ กดไปเลย อ้ายยังไม่มา ไป กดต่อไป อุ้ย ดอกนี้ก็เข้าเลยสิจ๋าแม่จ๋า เออ คิวมาสี่ อ่า scatter มาอีกสาม มาลุ้นกันจ้า อืม เกือบ โอ้ย มา เอาใหม่ ลุ้นอีกรอบนึง ลุ้น มาไหมทุกคน คนมามาไหม โอ้ย เฉียดเฉียดเกือบแล้ว โอ้ย ไปจ้า ไปจ้า หมุนต่อไปเลยจ้า ได้มานิดหน่อยนะจ๊ะ auto สิบดีกว่าปะ มาลุ้นกันนะจ๊ะว่า auto สิบนี้จะเป็นยังไง อืม วายมาหนึ่งนะจ๊ะ ใครชอบเกมนี้นะจ๊ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ นี่ เสียงเราก็หายป่วยแล้ว ยังไงทุกคนก็กลับมาฟังเสียงอันแสนสดใสของเราได้แล้วนะ เพราะก่อนหน้านี้เสียงมันเป็ดมากเลย เอ้ย หมุนไปเลยจ้า ตึงยังไม่เข้าเท่าไหร่นะ ถือว่ายัง ขาดทุนเนาะ อ่ะ วายเข้ามาสอง เออ ดี ไปต่อจ้า ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ เอ่อ เพิ่มเบ็ดสักยี่สิบ เพิ่มทีละสิบ มาดูสิ ว่ารอบนี้จะเข้ามั้งไหม กดไปเลย ยังไม่มาเลยนะจ๊ะทุกคน ไม่เกลือดี กดไป อ๋อยไม่เข้าเลยจ้า ตึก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  ตึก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  ไม่ มา ไม่มี ไม่มา โอ้ย ลด bet ดีกว่า เอาเป็นสักสิบก่อน <laughs> เริ่มหมดแล้ว เอาเติมอีกสิบไปเลยจ้าแม่จ้า ยังไม่เข้า อ่ะ ลุ้นอีกทีนึง อืม เกือบแล้ว ก็ยังไม่มา ไอ้ อ่า สามตัวมา มา มา ต่อจ้าต่อ ยังไม่เข้าเลยนะจ๊ะ เจมา ไปเถอะ เออ สวยงามแจ่มว้าวมาก นะ วายเข้ามา เออ สวย ดี เลิศ นั่น เริ่มมาแล้วจ้ะทุกคน ได้และ ได้ ได้อยู่นะ เออ นั่นแหละ สวยงาม เช็คบิลไปเลยนะจ๊ะแม่จ๋าอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเจ็ดวู้ย ได้แล้วเว้ย เออ นั่นแหละ เฮ้ย เกือบไปแล้ว อ่ะ กดไป กดไป ไอ้ สวยงามไว้เข้ามาห้าตัว โอ้ย สุดยอดนะจ๊ะ ม้ามัน มัน ม้านิลมังกรของฉัน โอ้ย ติดอ่างโว้ย เออ สิบ ม้ามาอีกสอง เออ เอ้ย สวยงาม ปังมาก เออ เค สามตัว วายอีกสาม เออ ดี แตกดีมาก ไหลดีมาก เออ แตกมา แตกมาเยอะๆ ก็รับโบนัสไปเลยนะจ๊ะ ห้าร้อยห้าสิบสาม รางวัลซุปเปอร์ไปเลยแม่ อืม อืม ใจฟูมากเลยค่ะ โอเค สิบมา อืม วาย เออ นั่นแหละ สวยงามนะจ๊ะ เกือบแล้ว หุย scatter มาสี่เลยจ้ะทุกคน เพิ่มไปเลยนะจ๊ะ อ่า เพิ่มไป จ่ายมาทั้งหมด เออ กี่รอบเนี่ย เก้ารอบ เออ เก้ารอบคูณสอง ไปจ้ะ อืม ลุ้นกัน ลุ้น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  อ่ะ เจมาสามตัว อ่ะ เคมาคูณสาม ไปจ้ะ ไปจ้ะ ขอตัวแพงๆ เข้ามาหน่อย อืม อ่า สี่มา อ่า สุดยอด มามา เออ เพิ่มเบ็ด ไม่ อ่า เพิ่มคูณไปเลยนะจ๊ะ คูณเจ็ด คูณเก้ามาแล้วนะจ๊ะทุกคน เบ็ด เช็คบิลไปเลยนะจ๊ะ รอบนี้อยู่ที่สองร้อยสิบหก ยอดสวยงาม ไปจ้า เหลืออีกสามรอบสุดท้ายนะจ๊ะ มาลุ้นกัน กดไปเลย กดไปเลย ไปเลย คูณสูงสุดตอนนี้อยู่ที่สิบสามนะจ๊ะ เข้าไหม ไม่เข้า ไป ไปต่อ อ่า ได้มา จ้า คูณสิบห้ามาแล้วนะจ๊ะ รอบนี้ขอตัวปังๆเลย มาไหมรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย โอ้คูณสิบเจ็ดนะจ๊ะ ทั้งหมดก็ได้อยู่กันที่ สามร้อยสามสิบอ่าเพิ่ม bet ดีกว่า อ่ะ ดี ไหลอยู่เด้อ อ่าสุดยอดสวยงาม วายมาอีกสามเลิศน่ะ ป๊าดเออ ไหลนะเนี่ยแม่ อ่า ดีค่ะ ดีค่ะ ปังค่ะ สุดยอด สวยมาก แตกมาก ไหลมาก วิถีแห่งกิเลนไปตามเล่นกันเด้อ อ่า ดีจ้า ไหลดี แตกดีมากๆ เออ สิบเท่าสวยงามไป เออ นั่นแหละ ฮู้ อ่า scatter มานะจ๊ะทุกคน มาลุ้นกันสิ อ่า ดูซิว่าจะมี scatter เข้ามาอีกไหม จะมีไหมไหม เออ ไม่มา โอเค รอบนี้นะจ๊ะได้อยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบสามไปเลยจ้า scatter เข้ามาทั้งสี่ตัวแน่ไปจ้า หมุนไปเลยนะจ๊ะทั้งหมดหกรอบ เริ่มเลยจ้ะ ตึงตึงตึง ไปต่อไปต่อ อ่าไปมาจ้ะ โอ้ย อ่า เพิ่มอีกนะจ๊ะ หมุนต่อไปเลยจ้า ดีงามพระรามแปด เออ วันนี้ฉันต้องปัง ฉันต้องเฮง ฉันต้องรวย อ่าจ้า รับไปสามสามสามตองสามไปเลยนะจ๊ะ หมุนต่อ หมุนต่อ สิบมาห้าตัว เออ คูณสิบเจ็ดมา ไป เหลืออีกหนึ่งรอบ เออ สิบมาวายมาต่ออีกหนึ่ง อู้ยคูณสูงสุดตอนนี้ยี่สิบห้าแล้วนะทุกคน เล่นเบ็ดอยู่ที่สิบนะ จ้า สุดยอด รอบสุดท้ายของฉันก็คูณไปเลยนะจ๊ะ ยี่สิบเก้า ก็รับโบนัสไปเลยนะจ๊ะ รอบนี้อยู่ที่หกร้อยสี่สิบเจ็ด มาเพิ่มเบ็ดนะจ๊ะ หนึ่งร้อย เพิ่มมาแล้วนะจ๊ะ ต้องมาดูความปังกันว่ารอบนี้จะปังขนาดไหน ไปจ้า ไอ้เข้ามาติดๆเลย เออดี โอ้ยวายมา เออ สองตัว แจ่ม อุ้ยสุดยอดสวยงามมาก ก็รับโบนัสไปเลยนะจ๊ะ สองพัน เก้าร้อยสี่สิบ เออ ดี อุ้ย ปังมาก เอ้ย อุ้ย สุดยอด รู้อย่างนี้เปลี่ยน bet ตั้งนานแล้ว ไป เออ สุดยอดครับ สวยงาม มา มาอีก โอ้โห เฟียวฟ้าวกระดิ่งแมวมาก เอ้ย อุ้ย สุดยอด ผักขมฉัน scatter scatter จะเข้ามาทุกคน อีกตัวนึง อีกหนึ่งตัว อุ้ย เกือบไปแล้วนะจ๊ะ ไปจ้ะเช็คเดนไปเลยนะจ๊ะ รอบนี้นะจ๊ะ ได้กันอยู่ที่ หู อยู่ที่สามหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบ สุดยอดมากเลยแม่ อุ้ย วันนี้ก็ได้มาอยู่จุกๆ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย